เรามาถึงทีมที่ สี่ ทีมที่ สี่ นี้มากัน สี่ สาว สวยด้วย เดี๋ยวเราจะดูฝีไม้ลายมือทางด้านการร้องเพลงกับ AM PM ขอเชิญครับ
บอกฉันสักคำว่าเธอทำได้อย่างไร เพราะฉันรู้สึกดีทุกครั้งที่อยู่กับเธอ ที่จริงนับตั้งแต่ที่เรานั้นได้เจอ ไม่คิดว่าจะรักได้มากมาย เธอรู้วิธีดูแลคนที่ห่วงใย จนฉันแปลกใจกับความรู้สึกที่ฉันมี เคยรักมากเท่าไร ยังรักได้อีก ไม่รู้ว่าเป็นได้อย่างไร ตั้งแต่พบกันวันนั้น ใจก็รู้ว่าเราจะมีกันวันนี้ เธอเติมเต็มสิ่งดีๆให้ทุกวันที่มี กลายเป็นวันที่มีความหมาย ไม่ใช่แค่วันพรุ่งนี้ แต่จากนี้แม้นานเท่านานสักเพียงไหน จะมีเธอจะมีฉัน มีกันตลอดไป ยิ่งพบเจอยิ่งได้รู้จัก ยิ่งรักเธอหมดใจ ขอบฟ้าไม่เคยจะเหมือนเดิมเลยสักวัน มีสีสันชวนให้มองดูอยู่เรื่อยไป ก็คงเหมือนตัวเธอ ที่มีดวงดาวใหม่ มาทำให้ประทับใจทุกที ชีวิตของคนคนหนึ่งได้อบอุ่นใจ และได้รู้ตัวว่าเป็นคนที่โชคดี ขอบคุณนะที่ทำให้ทุกทุกนาที ได้มีความหมายที่สำคัญ ตั้งแต่พบกันวันนั้น ใจก็รู้ว่าเราจะมีกันวันนี้ เธอเติมเต็มสิ่งดีๆให้ทุกวันที่มี กลายเป็นวันที่มี ความหมายไม่ใช่แค่วันพรุ่งนี้ แต่จากนี้แม้นานเท่านานสักเพียงไหน จะมีเธอจะมีฉัน มีกันตลอดไป ยิ่งพบเธอยิ่งได้รู้จัก รักเธอหมดใจ พบกันนาน เธอก็รู้ว่าเราจะมีกันวันนี้ เธอเติมเต็มสิ่งดีๆให้ทุกวันที่มี กลายเป็นวันที่มีความหมายไม่ใช่แค่วันพรุ่งนี้ แต่จากนี้แม้นานเท่านานสักเพียงไหน จะมีเธอจะมีฉัน มีกันตลอดไป ยิ่งพบเธอยิ่งได้รู้จัก ยิ่งรักเธอหมดใจ ยิ่งรักเธอหมดใจ ยิ่งรักเธอหมดใจ
สวัสดีค่ะ หนูเอออมสินค่ะ
เอ็มมุกมิกค่ะ
พีเพนค่ะ
เอ็มมิ้นค่ะ
พวกเราวง
AM PM ค่ะ
ค่ะวันนี้นะคะพวกเราก็รู้สึกดีใจมากเลยที่โตโยต้าให้โอกาสพวกเราได้มาแสดงความสามารถที่นี่ค่ะ
ค่ะ ซึ่งเพลงที่เพิ่งผ่านไปนะคะ ก็คือเพลงยิ่งรู้จักยิ่งรักเธอค่ะ ซึ่งก็เหมือนกับโตโยต้านะคะ ที่คนไทยเนี่ยยิ่งรู้จักนานเท่าไหร่ก็ยิ่งรักมากเท่านั้นค่ะ
แต่เมื่อเรารักกันแล้วเนี่ยก็อย่าลืมรักโลกใบนี้และก็สิ่งแวดล้อมของพวกเราด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ ถ้าอยากรู้นะคะว่าเพลงต่อไปเนี่ยเกี่ยวกับอะไร ลองไปฟังดูเลยค่ะกับเพลงเก็บไว้ให้เธอค่ะ
เก็บท้องฟ้าเบื้องบน ไว้ให้เป็น เหมือนเก่า เก็บภูเขา เรียงรายไว้ให้จรดฟ้าครามเก็บหมอกงามยามเช้าจางจาง อยู่บนทิวเขางามงามให้งดงาม เมื่อแดดส่องไป เก็บแม่น้ำลำธารไว้ให้คอยขานคำกูกำชับเป็นเพลงไว้คอยกล่อมพืชไพรเก็บดอกใบร่มไม้ร่มเย็นเก็บให้เป็นที่พัก ใจเพราะหนึ่งใจ ให้ความร่มเย็น แล้วเก็บน้ำค้างคงให้วางอยู่บนใบ คอยให้เหน็บไปในแสงตะวัน แล้วเก็บความรักคงให้วางอยู่ตรงนั้น วางลงไปตรงกลางหัวใจ เก็บเอาไว้ให้เธอ ไว้ให้เธอชื่นชม ว่ามันสวยรื่นรมสวยเกินกว่าพูดไป อยากให้เธอมาเห็นด้วยกัน อยากแบ่งปันความสวยในใจ ไว้ให้เธอ ให้เธอผู้เดียว เก็บเอาไว้ให้เธอ เก็บไว้ให้เธอผู้เดียว เก็บเอาไว้ให้เธอ เก็บเอาไว้ให้เธอ ให้เธอ เก็บเอาไว้ให้เธอ ไว้ให้เธอชื่นชม ว่ามันสวยรื่นรมสวยเกินกว่าพูดไป อยากให้เธอมาเห็นด้วยกัน อยากแบ่งปันความสวยในใจ ไว้ให้เธอ ให้เธอผู้เดียว ไว้ให้เธอ ให้เธอผู้เดียว
ยอดมากนะครับขอเสียงปรบมืออีกสักครั้งได้ไหมครับ เพลงเพราะมากและอย่างหนึ่ง costume มาที่เอาใจโตโยต้าสุดฤทธิ์เลยนะครับผมเมื่อสักครู่นี้แนะนำตัวไปแล้วนะครับผมเดี๋ยวต่อไปขอเชิญ commentator เลยครับผมขอเชิญครูโรจน์ครับ
AM PM ร้องดีมากๆผมก็ชอบจริงๆเลยครับผมฮะแล้วก็เอ่อ creativity ก็ดี แปลว่า คิดสร้างสรรค์ดี และทำให้เรารู้สึกเพลิดเพลินไปกับโชว์ที่หนูร้องขึ้นมา ก็มันมีความผิดพลาดอะไรบางอย่างเล็กๆน้อยๆเท่านั้นเอง แต่ไม่อยากจะพูดถึงตรงนี้นะครับ เดี๋ยวอาครูโอกับพี่ปังอาจจะหยิบขึ้นมาพูดได้ มันมีมันมีเรื่องของเพลงที่สองเนี่ยที่ครูโรจน์สงสัยว่าเป็นเพลงของใครครับ
ของนูโวค่ะ
ของใครนะฮะ
นูโว
นูโวอ๋อเก่ามากเดี๋ยวไม่ทันเลยสิ เออนั่นสิไม่รู้จักจำไม่ได้ครับจำไม่ได้แล้วนี่หนูเอามามาเรียบเรียงกันเองหรือเปล่า
อ๋อมาทำเป็นอะคาเปร่าค่ะ
ใช่ค่ะ ค่ะใช่ค่ะ
มามาทำเป็นของเขา original เขาไม่ได้เป็น a cappella แบบนี้ใช่ไหม
จริงๆก็เป็น a cappella อยู่แล้วค่ะแต่คือเรามาใส่ลายประสานเพิ่มเติมอะค่ะ
เก่งมากๆเลยต้องขอชมคุณครูที่แยกลายประสานให้นะครับแล้วก็ครูเชื่อว่าอีกอีกอีกช่วงหนึ่งนะครับเมื่อเมื่อเมื่อระยะเวลาผ่านไปหนูฝึกฝนอย่างนี้อยู่อย่างสม่ำเสมอแล้วเนี่ยหนูน่าจะเป็น a cappella ของผู้หญิงของคนไทยที่น่าสนใจวงหนึ่งเหมือนกันนะครับขอให้โชคดีครับเดี๋ยวฟังคอมเมนต์จากครูครับ
ขอบคุณครูโรจน์ครับผมเดี๋ยวเชิญครูท่านต่อมาเลยครับครูโอครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
มุกมิกใช่ไหมลูก มุกมิกออมสิน เพนแล้วก็มิ้นใช่ไหมคะ เก่งมากเลยนะคะ
ขอบคุณค่ะ
พอเก่งนี้ต้องแยกชมค่ะว่า อันแรกเลยหนูเข้าใจว่าโชว์เนี่ยคือการร้องให้ดูอย่างยิ่งมาก เพราะว่าหนึ่งหนูหนูรู้ว่าเอ่อเจ้าภาพเป็นใคร หนูก็จัดเตรียมมาพร้อม สีแดงเหมือนครูเลยโตโยต้าสีแดงครูกระโปรงแดงเลยนะคะเสื้อเอ่อเสื้อซึ่งจริงๆลงทุนไม่เท่าไหร่ถูกไหมคะ แต่ว่ามันมันครบมากเลย เป็นโตโยต้ามากนะคะ ถ้าครูเป็นโตโยต้าครูจะให้หนูไปญี่ปุ่นเดี๋ยวนี้ นะแล้วก็ เอ่อหนึ่งคือหนูเข้าใจการการแรกเลย ปรากฏกายก่อนที่คนเขาจะเห็นว่าเราร้องเพราะหรือเปล่า การปรากฏกายของเราน่าดูมาก ทุกคนมี character ที่เป็นเอกลักษณ์ของตัวเอง ใครอยากใส่อะไรก็ใส่แต่มีเสื้อโตโยต้าเหมือนกัน ก็แสดงให้เห็นแล้วรถต่างกันด้วย ซึ่งครูคิดว่าหนูคิดแล้วว่าใครจะเป็นรถแบบไหนใช่ไหมลูก เพราะว่ารถสปอร์ตจะซิ่งซิ่งหน่อยกระโปรงจะซิ่งซิ่งหน่อยอย่างนี้ใช่ไหมอ่าเพราะฉะนั้นมันก็จะแสดงให้เห็นเหมือนกันว่าโตโยต้านี่เหมาะกับคนทุก character เลย อันนี้หนูเก่งมากเลยนะคะ ไม่ทราบว่าคิดเองหรือว่ามีคนคิดให้ก็ตาม ก็ถือว่าเป็นการเตรียมตัวที่ดี อย่างที่สองคือ หน้าตาหนูน่ามอง การแต่งกายหนูน่ามอง อย่างที่สามพอร้องปุ๊บเสียงหนูเพราะมากนะคะ การการร่วมมือทีมเวิร์กเนี่ยดีมากเลย ขอแยกชมว่าดูมั่นใจนะคะ เตรียมตัวมาดี คนเปิดเนี่ยเปิดด้วยความมั่นใจทำให้โชว์ที่เหลือเนี่ย ต่อให้มีข้อผิดพลาดหรือไม่ก็ตามคนพร้อมที่จะมองข้ามเลยนะคะเอ่อ สร้างสร้างความหมายในเพลงมากขึ้นคือหนูสื่อสารทั้งกับคนดูทั้งสื่อสารกันเองนะคะแล้วก็ แล้วก็มีมีจุดสนใจที่แตกต่าง คือจะให้ซีนเพื่อนอีกคนหนึ่งก็ freeze แข็งไว้ แล้วก็ให้เพื่อนทำประสานกันไป พอถึงอีกคนหนึ่งก็ freeze แข็งไว้โชว์มันถูกคิดเรียบเรียงมาอย่างดี ถ้าครูเป็นโตโยต้าครูจะให้หนูไปญี่ปุ่น ก็พูดพูดขนาดนี้แล้วอ่ะพูดขนาดนี้แล้วนะคะ ขอให้โชคดีค่ะ ครูเชื่อว่าคงจะเห็นหนูใน วงการ ร้องเพลงวงการบันเทิงหรืออย่างไรสักอย่างถ้าหนูยังอยากทำมันอยู่ เพราะว่าหนูมีความมีพรสวรรค์และมีความสามารถมากเหลือเกินนะคะ ขอให้โชคดีค่ะ
ขอบคุณครูโอครับโหย้ำสองรอบเลยนะเนี่ย
ขอบคุณค่ะ
<laughs> เชิญ commentator ท่านต่อไปครับผมพี่ปังครับ
เออสวัสดีนะครับ AM PM
สวัสดีค่ะ
พี่ปังว่าไม่ต้องมาประกวดแล้วล่ะ ไปออกอัลบั้มกันดีกว่านะครับ ก็โอเคนะครับ ก็จะบอกว่าอย่าว่าแต่ไปอย่าว่าแต่ไปญี่ปุ่นเลยนะครับ ไปยิ่งกว่านั้นก็พี่ก็คิดว่าจะทำได้นะครับ ง่ายๆสุดเลยไม่ต้องอะไรมาก ความสามารถก็มีนะครับ ความคิดทาง marketing ก็เลิศนะครับ ไม่ใช่ธรรมดาเลย หน้าตาก็ดีบุคลิกภาพก็ได้ ความเป็นเอกลักษณ์ก็มีทุกสิ่งอย่างที่สำคัญ ความคิดสร้างสรรค์ดีมากๆนะครับ ต้องบอกว่าโชว์นี้เป็นโชว์ที่ดีที่สุดตั้งแต่ดูมาตั้งแต่เช้า ชอบมากชอบ
ขอบคุณพี่ปังมากเลยนะครับ แล้วขอเชิญขอเสียงปรบมือให้กับ AM PM อีกสักรอบครับผม เดี๋ยวขอเชิญพักด้านข้างเลยนะครับ